ปาเจินสนุกไหมครับ
ดิวชิง คุณมาได้ยังไงอะ
พวกคุณสองคนตามหาเขาอยู่ใช่ไหม
พระธง วิ่งหนีไปไหนมา
คุณสะกดรอยตามพวกเราเหรอ
เอ๊ะ คุ้มครองต่างหาก คุณคิดจะจัดการเด็กคนนี้ยังไงครับ
ฉันคิดว่าจะไปส่งเขาที่โรงเรียนมูลนิธิ
ผมคิดว่านี่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ ถ้าไปถึงโรงเรียนแล้วพานักเรียนคนอื่นเกเรไปด้วยจะทำยังไง พาไปส่งสถานีตำรวจเถอะ
แต่ถ้าไปส่งสถานีตำรวจก็จะแค่แก้ปัญหาของตอนนี้ได้ ฉันอยากให้โอกาสเลือกชีวิตใหม่ให้เขาค่ะ พระธงมานี่ พระธงไปโรงเรียนมูลนิธิกับฉันดีไหม ทำไมล่ะ ในโรงเรียนมูลนิธิมีเพื่อนเยอะแยะเลยนะ หนูไปที่นั่นจะต้องชอบแน่นอน ลองไปดูนะ ทำไมคุณถึงหาเราเจอคะ
เรื่องนี้พูดยาวนะครับ แต่ผมพูดให้สั้นลงได้
จะบอกว่าทุกการเคลื่อนไหวของพวกเราถูกคุณจับตามองอยู่
อย่าพูดอะไรที่ไม่น่าฟังอย่างนั้นเลย ถ้าหากไม่ใช่ผมเห็นได้ทันเวลาว่ามีคนกำลังสะกดรอยตามพวกคุณอยู่ ตอนนี้น่าจะเกิดเรื่องขึ้นจริงๆแน่ครับ ทุกคนเป็นห่วงคุณมากนะ นี่คือเบอร์ของผมที่ปาเจิน พรุ่งนี้เราไปโรงเรียนด้วยกันเถอะครับ
คุณก้าวก่ายเยอะมากเลยนะพระธงไปกัน
ทำไมหวานฉิงเพิ่งจะมาถึงที่ปาเจินก็ถูกสะกดรอยตามแล้ว
ผมอยากรู้เหมือนกันครับ คุณหมายความว่าอย่างไงสงสัยผมเหรอ
ทำไมตอนที่คุณปรากฏตัวออกมาโทรศัพท์ของหวานฉิงก็ถูกขโมยไปล่ะ
ผมไม่รู้ว่าคุณกำลังพูดอะไร
หยุดก่อน ถ้าคุณมีเจตนาไม่ดีต่อหวานฉิง พอถึงตอนนั้นคุณได้เห็นดีแน่